เอาละครับกลับมานะฮะอีกหนึ่งเรื่องซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ครับผม
สัปดาห์นี้จะได้รู้แล้วว่า The Star คนที่ แปด ของเมืองไทยคือใครนะครับ ระหว่างโดมกับแกงส้มนะฮะ
ถูกต้องครับพี่คิว
รักใครเชียร์ใครนะครับ เชียร์ให้เต็มที่มีเงินเท่าไหร่โหวตให้หมดอย่ามาเสียใจกันทีหลังนะฮะ
เออเดี๋ยวถ้าสมมติว่าคนที่คุณชอบแล้วไม่ได้ได้ที่หนึ่งเนี่ยจะมาร้องไห้กันนะฮะ
เออ ครับ ถูกต้องแต่ว่ายังไงก็ตามเข้าบ้าน The Star มาดังหมดเลยฮะ
ถูกต้องนะครับผมมาแต่ละคนก็มีเรื่องที่สุดในของแต่ละคนนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าของ
ครับ
อี คิว ได้รับข่าวสารของใครมาครับ
คนแรกของผมนี่นะครับเป็นความสุดด้านโลกส่วนตัวครับเอะอะชอบแบบซ้อมคนเดียวนั่งคนเดียวนะครับนั่นคือนี่ครับน้อง
ครับผม
frame ของเรานี่นะฮะน้อง frame นี่นะครับเหตุผลที่แบบนี้เพราะเธอเนี่ยเรียนการแสดงเป็นรุ่นน้องผมที่มหาลัยนะฮะและที่สำคัญอีกหนึ่ง character คุณผู้ชมครับ เวลาที่เพื่อนไปอาบน้ำกันเธอไม่ไปฮะ
อืม
เธอไม่ชอบอาบน้ำนี่มันเนื้อคู่ชัดๆคนสไตล์เดียวกันเลย
ทำไม ทำไมคิวก็ไม่ชอบอาบน้ำเหรอ
คุณไม่รู้เหรอคนสะอาดเขาไม่อาบน้ำมาหรอก
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนสกปรกที่เขาอาบสะอาดแล้วจะอาบทำไม
<laughs> มันมันจะดีที่ใช้ไม่ได้
ทฤษฎีของผมเองนะฮะ
อ่ะก็คนที่สองครับ
คนต่อมาครับนี่คือคนโลกส่วนตัวฝ่ายหญิงฝ่ายชายคือคนนี้ครับนี่
ครับ น้องฮัท
น้องฮัทของเรานี่นะฮะเอะอาจจะซ้อมอยู่คนเดียวซ้อมเต้นซ้อมร้องอยู่กระจกแบบนี้ครับอาจจะเป็นการเช็คว่าเฮ้ยใช่หรือยังแต่ว่าเขาก็ทำเต็มที่นะฮะดูจากรูปครับแม่แม่เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปอีกนั่นแหละฮะ
จริงจังมากนะฮะซ้อมคนเดียวนะครับผมอ่ะ
นี่จริงจังจริงจัง นะครับต้องใช้สมาธิสูงนะฮะ
ใช่ครับผม
ตาคุณและคุณปอ
มาถึง น้องผู้หญิงกันบ้างดีกว่าน้อง smile นะครับสาวคนนี้เนี่ยนะครับมีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆนะครับเวลาซ้อมเนี่ยนะฮะผิดพลาดไปยังมีการหลุดขำออกมาเลยนะครับดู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 นี
ครับ ครับ นั่นไง หนึ่งสองสามอ่ะถามยังอ่ะหนึ่งอ่ะดันอ่ะดัน
่
อ่านี่เพลงโอลิฟนะครับดูนะครับดูนะครับถามยังครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
คือธรรมชาติไงคือมีความแบบน่ารักมาก
อ่า
เออนะฮะแล้วก็หนุ่มอีกคนนึงนะครับซึ่งบ้าน
แม่ ใครครับ
the star เนี่ยนะฮะให้ฉายาเขาว่าแข็งแรง <laughs> นั่นคือ
หนุ่มบ้าพลังอย่างคุณ
บ้าพลัง
อืม
นะฮะหนุ่มคนนี้นะครับผมก็
เฮ้ยเทียบกับหน้าปอดเลยได้เลยโอ้ นี่นะฮะอ้าวฮั่นเป็นไงบ้างนะฮะอ่าดีดีดีนะฮะ
เอ้ยสบายดี หนุ่มคนนี้เล่นจริงเจ็บจริงมากๆนะฮะคือเล่นเต็มที่มากๆขนาดวันเกิดเพื่อนวันเกิดแกงส้มเนี่ยนะครับลงทุนไปเล่นจนแบบชักดิ้นชักงอบนพื้นนะฮะแกงส้มตกใจนะฮะถึงกับเชื่อแล้วก็พาพาออกมาปฐมพยาบาลกันโดยเร็วเลยนะฮะดูนะฮะ
ยังไงฮะ ทำไมฮะ ครับ อ่า เฮ้ย ชักชักด้วย โอ้โหโอ้โห
<laughs> เป็นไง
เอ๊ ก็ถือว่าเขาเป็นคนอยากจะให้เพื่อนสนุกนะครับ entertain นะฮะ แล้วเขาเนี่ยเล่นฟิตเนสหนักมาก
ครับผม
ผมเคยเจอที่ฟิตเนสยกอืออ้าวอืออ่ะ
ยกหนักเลยยกเหล็กเหรอฮะ
แล้ว ยกเหล็กดิฮะจะยกอะไรนะฮะ เป็นแดนเซอร์มานานแล้วด้วยเต้นเก่งนะฮะ
ครับ
แข็งแรงมากครับ
ครับผมอ่ะคนต่อไปครับ
นี่ หนุ่มพูดน้อยต่อยหนักนะฮะอันนี้เนี่ยใช้กับเขาไม่ได้เขาเป็นหนุ่มพูดน้อยเต้นหนัก
ครับ
พูดเนี่ยวันหนึ่งไม่เกินร้อยคำแต่ว่าเต้นวันหนึ่งเกินร้อย
อืม
step นะฮะเขาเรียกว่าคนที่ชอบสไตล์แบบ
ครับ
body language นี่นะฮะ ดูครับ
เออ
ขออาอา
อ่า
อา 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 เออ
นี่เห็นไหมฮะ
โอ้โห
คนเดินมาถาม เฮ้ย สบายดีไหม can can ไม่ตอบแคนบอก
โอ้โห
เขาฝ่ายนี้นะฮะ
เออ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 
เอออ่ะต่อมา
อ่ะฮะมาคนสุดท้ายบ้างนะฮะ Stop นั่นเองนะครับผมหนุ่มเอ่อสาวคนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นสาวมากความสามารถนะครับ
นี่ ครับ
beatbox ดีดนิ้วผิวปากอะไรนี่ทำได้หมดนะฮะ
ยังไงฮะ
ล่าสุดครับผมสามารถพากย์หนังจีนได้ด้วยครับไอคิวครับไม่เชื่อถ้าสมมติว่าเจอตัวเป็นๆเนี่ย
เฮ้ย มา พันธมิตรมาจริงเลย
ลองให้เธอพากย์ให้ฟังแล้วกันนะครับผมนี่คือ
ครับ
Smile นั่นเองนะฮะ
จะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ
ไอ้ Stop Stop ครับผม
เลย
อันนี้เป็น
เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์มา มาเลย
โอ้โหนะฮะซ้อมแบบเต็มที่แต่ว่าภาคหนังนี่ว่างๆเราเชิญมารายการเราหน่อยเราชอบมากนะฮะเอาละครับ
อ่า ครับ เออนะฮะอ่ะเสาร์นี้อย่าลืมนะฮะจะถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วของ
ถูกต้องนะฮะ
The Star แปด นั่นเอง